สวัสดีทุกคนนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการใช้ Photoshop เบื้องต้นแบบคร่าวๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงการลบสิวนะครับด้วย Photoshop นะครับ ขั้นแรกเลยก็คือเปิด Photoshop ที่มีในเครื่องตัวเองเข้ามานะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ เอ๊ะ รู้สึกมันจะค้างหรือเปล่านี่ฮึบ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 อ่ะก็เปิดไฟล์รูปที่เราต้องการจะแต่งขึ้นมาเลยนะครับไหนลองดูซิรูปที่เซฟไว้ตรงเนี่ยเจอแล้วปึ๊บอ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปผมกับเพื่อนนะครับ เอออย่าไปใส่ใจเลยนะครับ ถ้าฝนนะครับเรนนี่วันวิสานะครับ ได้เข้ามาดูก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ว้าวก็ขั้นแรกเลยนะครับ ก็นี่นะครับ โปรแกรมไม่ใช่โปรแกรมสิ เครื่องมือที่เราจะมาลบสิวนะครับ ชื่อว่าอันนี้เลยเห็นไหมเนี่ยปึ๊บปึ๊บด้านซ้ายมือ อันนี้ชื่อว่า Clone Stamp Tools นะครับ ก็เลือกอันนี้อันนี้นะครับ แล้วก็เลือกปึ๊บเครื่องมืออันนี้มา เอ้ย เอางี้ดีกว่า เพื่อการลบสิวง่ายๆ ให้ซูมหน้าตัวเองเข้าไปครับชัดแล้วเนาะปึ๊บอ่ะเริ่มเทิมโอเค ก็นี้นะครับ เครื่องมือที่ใช้ลบสิวชื่อว่า Clone Stamp Tool อันนี้นะครับ เลือกเข้ามาแล้วก็นี่จะเป็นกลมๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ วิธีใช้นะครับ ตรงนี้ก็คือขนาดนะครับ ปรับได้ปึ๊บอันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็จะแบบฟุชอันนี้ก็จะเล็กมากๆเลย แนะนำว่าให้ใช้ขนาดประมาณนึงนะครับ ประมาณอ่ะประมาณนี้นะครับกำลังโอเคเลย แล้วก็คือคอนเซ็ปต์วิธีการใช้อันเนี้ยก็เหมือนกับคล้ายๆการตัดแปะ อันแรกเลยก็คือเราต้องหารูปที่แบบไม่ตำแหน่งเป็นตำแหน่งอ้างอิงก่อนนะครับ ขอ resize แป๊บนึงปึ๊บอ่ะประมาณนี้ กด alternate นะครับ อ่า ก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่กดค้างไว้นะครับ แล้วก็จิ้มที่ตำแหน่งที่ใกล้ๆกับที่เราต้องการจะลบสิวนะครับ สมมติเราต้องการจะลบสิวทั้งหน้าผากเนอะอันนี้คือเหมือนกับเอาหน้าตัวเองมาขายเนาะ อันนี้ก็คือบริเวณที่สมมุติว่าเราอยากจะลบสิวใช่ไหมครับ แล้วก็สมมติจะเริ่มตรงนี้ใช่ไหมก็กด alternate นะครับ มันจะขึ้นหน้าเป็นเครื่องมืออย่างนี้ใช่ไหมก็กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งปึ๊บ แล้วก็ปล่อย alternate ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะจิ้ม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 พื้นที่ใกล้อย่างนี้นะครับ กด alternate อีกครับ เพื่อหาพื้นที่อ้างอิงเนาะ จิ้มหนึ่งครั้ง แล้วก็กดคลิกซ้ายบริเวณใกล้ๆเรื่อยๆไปอย่างนี้ ทำอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณที่เราต้องการลบสิวปึ๊บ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 แนะนำว่าแบบอย่าแบบหาพื้นที่อ้างอิงแค่ตำแหน่งเดียวแล้วก็จิ้มทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยให้แบบขยันขยันเปลี่ยนหน่อย เพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบไม่สมจริงอะไรเงี้ย มันจะแบบดูแปลกๆ เห็นไหมอันนี้ก็คือแบบเอาจริงมันเกือบๆดูแปลกๆแล้วแหละ ก็ประมาณเนี้ย ก็ทำไปเรื่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็คือไม่ค่อยเนียนเนาะ เออ ใครมีแบบฝีมือที่ทำไม่ดีกว่านี้ก็โอเคมากๆเลย อันนี้แบบ ดูสิ หน้าเราจะหายแบบมันเงากว่านิดนึงเนาะ เออเออประมาณนั้น อ่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆเลย ทำไปด้วยกันได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ โห อันนี้ก็รุนกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ย ก็กดไปเรื่อยนะครับ alternate หนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อย แล้วก็คลิกพื้นที่ใกล้ๆ อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ลองมาดู อันนี้คือลบสิวหน้าตัวเองเนาะ อย่าว่าเนาะ เป็นคนสิวเยอะก็งี้แหละ อ่ะ ไปเรื่อย ไปเรื่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นปะ หน้าแบบเนียนขึ้นเยอะแล้ว นี่ไม่ต้องแบบไปหาหมอสิวเลยอะ เออ แต่ว่าเจอตัวจริงมันทำอย่างนี้ไม่ได้เนาะ หน้าก็เป็นสิวอย่างนี้แหละเหมือนเดิม อ่ะ จิ้มใกล้ๆ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็ลองแบบลองใช้วิจารณ์วิจารณญาณตัวเองเนาะว่าแบบมันเริ่มจะแปลกๆไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบรู้สึกว่า เอ้ย ใช้นี่แล้วแบบมันไม่สมจริงแสงมันไม่โอเคอะไรเงี้ย ก็ให้ลองแบบเออเออขยันแบบซ่อมๆไปอะไรอย่างนี้ อ่ะ เห็นป่ะครับ ตอนนี้ก็คือสิวแบบทั้งหน้าผากหายหมดแล้วมั้ง สมมติว่าหายหมดแล้วเนาะ อันนี้นึงปึ๊บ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  เห็นป่ะ สิวข้างหน้าผากหายไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะ ตรงนี้อีกเม็ดนึงใช่ไหม เดี๋ยวจะเจอดี นี่แน่ปึ๊บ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  เห็นป่ะ นี่ความมหัศจรรย์ของ Photoshop นะครับ ไม่ต้องไปซื้อครีมอะไรที่มันแพงๆเนาะ ใช้ Photoshop ก็ได้นะครับ แค่มี Photoshop ในเครื่องก็ลบสิวได้ ปึ๊บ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  อ่ะ อันนี้เป็นรอยสิวด้วยเนาะ เห็นป่ะ แค่นี้นะครับ รอยสิวเกือบทั้งหน้าก็จะหายไปหมดแล้วเนาะ อันนี้อ่ะลงประมาณนี้เห็นป่ะทั้งหน้าผากตรงเนี้ยหายไปหมดแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Clone Stamp นะครับ ที่เออใครได้ดูเรื่อง Freelance นะครับ เออชื่ออะไรนะ เออพระเอกอ่ะ ก็พูดถึงแบบที่พูดกับหมออ่ะ ที่จะใช้ Photoshop แต่งรูปก็ไอเครื่องมือนี่แหละครับ ที่ชื่อว่า Clone Stamp เอาไว้ลบสิวเนาะ เออเออเออมันง่ายมากเลยนะ อยากให้ทุกคนอย่างเงี้ย อาจจะลองฝึกดูอะไรเงี้ย จริงๆมันไม่ยากขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้านะครับ ก็จะมาสอนใช้เครื่องมืออย่างอื่น อันนี้ก็จะสอนโปรแกรมที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับยุคสังคมสมัยนี้เนาะที่อาศัยความจริงใจเข้าหากันเนาะแต่วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ได้มาดูคลิปนี้เนาะก็ขอฝาก เออฝากอะไรเออนั่นแหละ ก็เข้ามาดูกันได้เรื่อยๆเนาะบางทีอาจถ้ามีอารมณ์ก็อาจจะแบบสอนวิธีการใช้ Photoshop ด้วยเครื่องมืออื่นอีกเนาะครับ ก็อย่าลืมเซฟรูปให้เรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็เอาไปลงได้ละไม่มีสิวด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับบ๊ายบาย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 